โอเคเข้ามาแล้ว อันนี้อะไร คืออะไรวะโอ้ เนี่ย คืออะไร โอ้ โอ้ มันก็ยังขยับได้นี่หว่า อะไรวะเนี่ยโอ้แม่งเอ้ยคนกระจอกเลย <laughs> ไม่เห็นโดนเลย โอเคโอเคเฮ้ยเล่นง่ายนะเนี่ย ไม่ได้ยากอะไร โอเคนี่ไงเราก็หลบนี่ไง เออว่ะก็ไม่เป็นไรนี่หว่าโอเค โอเคแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้ เอ้ยไม่โดน ยังเหลือยังเหลือรอดอยู่ มัน <laughs> โอ้ เกือบแล้ว โอเคไม่เป็นไรอ้าว แล้วก็ทำกู โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย ไอ้ก็ตกเลยแล้วแก โอ้ไม่โอ้โหแม่ง โอ้โหแม่งเล่นงี้เลยเหรอ โอ้แม่งไร้ไร้กาจมาก โอ้โหดูมันเล่น <laughs> มันมันเอากล้วยมาไอ้เหี้ยกูเลิกเลยเวรเอ้ย เขแม่งเอ้ยกลัวเลย โอ้โหแม่งเอ้ยกูไม่ไหวเลย <laughs> ไอ้เวรเอ้ย โอ้โหเอ้ย <laughs> โอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ยเอออะไรเออ โอ้ย <laughs> กูไม่ยอมว่ะ เฮ้ยให้มัน อันอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้นะผมโหวตไปตามเขา เขาโหวตยังไงผมก็โหวตตามเขาไป เออเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่ามันเล่นยังไง โอเคเอกฉันท์เคยนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ว่ามันเป็นยังไงโอเค เหมือนเดิมหรือเปล่า อาจจะเป็นเหมือนเดิมก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเนี่ยเหมือนเดิม โอเคเฮ้ยต้องระวังนะแม่งเอ้ย โอ้โหแม่งมันเล่นโคตรเที่ยเลย <laughs> มันเอากล้วยมาโอ้โหแม่งโคตรลื่นเลย เอเวียนโอ้หลบหลบโอเค โอเค โอเคยังอยู่ยังโอ้หลบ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  โอเคไม่โดน เออผมยังส่งตัวได้โอ้โห ทำไมมันเหมือนเริ่มมาเยอะจังเลยวะ โอเคโอ้ โอ้โหโอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนมันเร็วขึ้นนะ เนี่ยมันเร็วขึ้น โอเคแต่ก็ยังไม่โดนอะไรโอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ยเฉียด กูตาย โอ้โหโดนโดนโดนอะไรวะเมื่อกี้ไม่รู้นะว่าโดนอะไรเมื่อกี้อะ โอ้โห โอ้ย โอ้โหแม่งโดนอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้มันโดนอะไรไม่รู้อะเฮ้ยโอ้ยนะ โอ้โหแม่ง โอ้โหอยู่อยู่อยู่แบบนิ่งๆไม่ได้เลย ถ้าอยู่นิ่งๆนี่มันโดนเลยแม่งไง โดนในคนพวกนี้นี่แหละโอ้โหอืม โอเคโอเคโอเคยังยังไปได้ยังไปได้ โอ้อืมกระโดดกระโดดไม่ได้ โอ้โหมันกระโดดไม่ได้โอ้โห โอเคโอเคทำไมทำไมมันเริ่มมาเยอะจังเลยวะโอเคอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ โอเค โอเค ไม่โดนนะไม่โดนยังอยู่ไอ้น้องโอ้โหโอ้โห มันเริ่มมา โอ้โห ไอ้กูโอ้โหกูไม่เป็นไรเลย เฮ้ย นี่คือพลังอะไรกันโอเคโอเค โอ้ ทำไมมันเริ่มเยอะกว่าเดิมโอ้โห โอ้โห โอ้โหปล่อยกูตายเถอะ โอ้โห กูไม่ตายได้ไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหอ้า อ้า ตายตายโอ้ยโอ้ยยัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย ชนะแล้วใช่ไหมนี่ไง ได้มาหนึ่งเต็มแล้วแปลว่าอยู่รอดปลอดภัย โอเคมาเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งผม ขอแบบที่อื่นได้ไหมอ๋อที่นี่อยากอยากเล่นตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เลย ตรงนี้ตรงนี้เออ โหวตตรงนี้ อยากอยากอยากเล่นตรงนี้ โอเคอย่ามาโหวตไอ้ตรงนั้นนะเออตรงนี้แหละ ตรงนี้มันผมยัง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 ไม่ชนะเลย ขี่มา ขี่เข้ามาแล้ว ขี่ไปโอ้โหโดนโดน ไปเลยดูมันเล่นดิดูมันทำ โอเคโอเคโอเคผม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 ไม่สามารถอยู่นิ่งได้ ถ้าอยู่นิ่งต้องตายแน่นอน ขี่วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆขี่วิ่งไปวิ่งไป ขี่ <laughs> ไม่สามารถอยู่นิ่งได้ อยู่นิ่งเรียบร้อย ขี่เออโอ้โหอย่าอย่ามึงมึงมึงอย่ามึงอย่า มึงอย่ากูกูกูเคยสะดุดแล้วมึงอย่า โอ้โหแม่งเล่นกล้วยพวกนี้แม่งเอ้ย ขี่ โอ้โหโอ้โหผมผมผมยังอยู่ เอ้ยยังไม่เป็นไร อ๋อ อ๋อ โอ้โหโอ้โห เว้ยนะโอ้โหโอ้โห ขี่ยังยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ขี่ โอ้โห ขี่ยังหลบได้ยังหลบได้ ยังหลบได้ยังหลบได้ยังปลอดภัยอยู่ ขี่โอ้จะตกจะตก โอ้โห เฉียดฉิวเลยอ่ะโอ้โหโอเคผม เฮ้ยผมยังไม่เป็นไรเลยอ่ะ เฮ้ยแสดงว่าผมนี่ไงก็หลบตรงนี้สิ เออไม่โดน ขี่เฮ้ย เฮ้ยมันง่ายมากเลยดูดิผมไม่โดนเลย ผมคิดว่าตานี้ต้องที่หนึ่งแล้วล่ะ นายกับฉัน โอเคหลบหลบตรงนี้โอเค หลบตรงนี้ โอเคก็หลบตรงนี้ไง โอ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยทำไมไม่เป็นไรเลย โอเค ยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรหลบหลบตรงนี้หลบ หลบตรงนี้ก่อน หลบตรงนี้ดิ เออจะไปหลบตรงนั้นทำไม โอ้โหเต็มเต็มเลยโอเคโอเคยังไม่โดน โอ้โห โอ้โห โอเคยังอยู่ เฮ้ยยังอยู่แล้วดิอ้าก็ตกอ้า โอ้ลืมโอ้โหลืมลืมโอ้โหลืมมองเลยเมื่อกี้ โอ้โหลืมมองก็ลืมมอง โอ้โห โอ้โหไม่เอ้ย ไม่ผม ผมผมก้าวผิดนะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ก้าวผิด โอ้โห ก้าวผิดช่องเมื่อกี้อ่ะไม่ได้มอง ไม่ได้มองว่ามันเป็นหลุมข้างล่าง นั่นก็โดนอีกแล้ว โดนตลอดเลย ไหนเข้ามาโอเค เออแมป เออนี่ไอ้ด่านเนี่ยมันเล่นง่ายๆมันไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่หลบไอ้ตัวรถมันเฉยๆมันไม่ได้มีหลุมไง เนี่ยหลบชิวๆผมเล่นตรงนี้ชิวๆแม่งเลย โอเคแล้วก็หลบเออนี่แล้วก็หลบ โอเคมันยังไม่โดนอะไรหรอก โอเคมันมันยังมันยังไม่มาเยอะ มันยังไม่มาเยอะ โอเคหลบตรงนี้หลบ หลบหลบตรงนี้ว้าอะไรของมึงเนี่ยโอ เคหลบตรงนี้หลบ โอเคหลบรอรอยรถอ๋ออะไรกู อะไรกูโดนอะไรเนี่ย ใครมาทำอะไรกู โอ้โหมันมันมันเริ่มมาเยอะแล้วมันเริ่มมาเยอะแล้ว โอเคผมต้องหลบตรงนี้โอเคหลบตรงนี้หลบหลบหลบ หลบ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 เลี่ยงโอ้โห โอเคยังไม่เป็นไรยังเหลือรอดอยู่หลบตรงนี้ โอเค หลบตรงนี้ เฮ้ยยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ มันต้องระวังอ๋อ แล้วกูเป็นอ้าว อ้าวลุกขึ้นมาโอเค เกือบแล้วเมื่อกี้ ใครมันทำมันโอ้โหโอ้โห แล้วกูแล้วกูเป็นอะไร โอ้ยเอ้า แล้วใครมันทำอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ใครมันทำอะไร โอ้โห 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 โอ้โหกลัวเลยอ๋ออ๋ออ๋อ แล้วมึงอะไรกับมึงเนี่ยเอ้า โอเค รอด โอเค ยังยังยังได้อยู่ ใครไม่รู้มันทำอะไรไม่รู้โอ้โหไม่ไง เกือบซีมองแทงแล้วเกือบตกแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะผม มันคืออะไรอ่ะ อยากเล่นดูอ่ะ แต่พวกเขาไม่ไม่ไม่โหวตกันนะ เออเออเล่นตรงนี้อยากอยากอยากเล่นดู อยากรู้ด้วยว่ามันคืออะไร แข่งรถเหรอ แข่งรถบัสนะ ไม่รู้ มันบอกว่าหนีจากรถบัส หนีอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกัน รอให้มันโอเคเหมือนเดิมหรือเปล่าก็เหมือนเดิมสิ แล้วไงอ่ะเอ้า แล้วกูขยับไม่ได้ โอ้ขยับไม่ได้ ผมขยับไม่ได้ โอเคขยับได้แล้ว คืออะไร โอ้ โอเคกระโดดกระโดด โอเคโอเคกระโดดกระโดดตามเขานะ โอเคเอ้ยชิวชิว ไอ้น้อง ไม่เห็นยากเลย โอเค เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยวะ โอ้มันมันง่ายเกินไป มันง่ายเกินไป โอเคขึ้นไป โอ้โหชิวชิวทำไมกูชิวอย่างนี้วะ ผมไม่เคย ชิวอะไรขนาดนี้โอ้โหไม่โคตรกระจอก <laughs> อะไรวะเนี่ย เล่นแมปอื่นดิ กับฟ้าคืออะไรวะ สู้กันเป็นทีมเหรอ รวมพลังกันเลยเหรอ เออขอแมปรวมพลังหน่อย โอเคจะเล่นทุกแมปนะเหลือแมปสุดท้ายแมปนี้แหละ จะดูมันเล่นยังไงนี่ไงนี่คือทีมของผมใช่ไหม ใช่หรือเปล่านี่ไง โอ้นี่ไงตัว สีฟ้าจะเป็นทีมของผม โอ้ต้องแข่งกันว่าใครจะอยู่รอดใช่ไหม ผมว่าอาจจะใช่ก็ได้ โอเคโอเคต้องต้องอยู่ด้วยกันนะ โอเค ยังไม่มีใครโดนโอเคหลบ โอ้ง่ายง่ายง่ายๆไม่มันไม่มีอะไรยาก โอเคหลบหลบหลบไปน้อง ไม่วันโดน เฮ้ย เคหลบหลบ ไม่โดนโอ้หลบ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  เคหลบหลบหลบไม่โดนไอ้น้อง เค เคหลบ ว่าทำไมเขานำโอ้โอ้ผมผมผมนำอยู่ผมนำอยู่ ผมสีฟ้าไง โอเคผมนำอยู่โอเค เฮ้ยทำไมทำไมมันง่ายจังเลยวะเกมนี้โอ้โคตรง่ายเลย โอ้หลับหลับตาเล่นยังได้เลย โอเคหลบตรงนี้โอเคไม่โดน โอเคชนะ โอ้โหมันโคตรง่ายเลย มันง่ายเกิน ง่ายเกินไปแล้ว ง่ายแบบโคตรง่ายเลย อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ <laughs> นะดูหน่อย เออเอาเอาตกตึกตกตึกดีกว่าตกตึก อะไรแล้วหนีจากรถบัสอีกแล้ว มันง่ายเกินเอามาเล่นกันได้เอามาเล่นกันได้ เดี๋ยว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 เล่นให้ดู เดี๋ยวเล่นให้เด็กมันดู โอเคมาเข้าไปเรียวโอเค teleport เข้าไป ครั้งเข้าไป รอก่อนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู วันนี้แหละคือการแข่งขันที่แท้จริง หนีมันหนีได้ง่ายๆอยู่แล้ว ไม่โคตรง่ายเลยผม จะไม่ต้องทำอะไรนะก็โดดแป๊บเดียวก็ไปได้แล้วมาเดี๋ยวเดี๋ยว มาเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนรถ โอ้รถแม่งดูดิเคลื่อนไอ้โคตรช้าเลย โอ้โหไม่โคตรโคตรกระจอก เนี่ย เนี่ยชนะแล้วนี่ นี่เรียบร้อยชนะแล้ว เนี่ยโอ้ปีนี้เดียวไปถึงแล้วนี่ เนี่ยรอรอนี่ <laughs> แล้วกูตก กูตก โอ้โหไอเวนเอ้ย